สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ดีเอ็นเอสินธุไพร จุรีพรเจ็บลึกเปิดศึกสางแค้นชญาภาที่ร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดร้อนองศาเดือดจุรีพรชนหลานสาวชญาภาสิ้นเกรงใจพี่ชายแม้จะมีบาดแผลจากการเลือกตั้งนายกอบจ.แต่อดีตแกนนำแดงพัทยาก็สู้ไม่ถอย ไฮไลท์ศึกร้อยเอ็ดกลายเป็นสงครามคนกันเองระหว่างนิสิตและลูกสาวสองคนกับน้องสาวจุรีพรในสีเสื้อพรรคคุณหญิงหน่อย เปิดรับสมัครสสร้อยเอ็ดวันแรกสื่อหลายสำนักโฟกัสที่อาหลาน ในสนามเขต 8 จุรีพรสินธุไพรพรรคไทยสร้างไทยเผชิญหน้าชญาภาสินธุไพรพรรคเพื่อไทย ถัดมาไม่กี่วันสำนักข่าวบางแห่งรายงานข่าวว่าพาดหัวกกต.แจกใบแดงจุรีพรอันเนื่องจากกกต.ให้ยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิการลงรับสมัครเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของจุรีพรสินธุไพรจากการปราศรัยหาเสียงโดยสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตน มีข้อสังเกตว่าคำสั่งของกกต.ลงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 แต่เพิ่งมาเป็นข่าวในวันที่ 7 เมษายน 2566 ซึ่งในข้อเท็จจริงจุรีพรยังมีโอกาสหาหลักฐานมาต่อสู้ในชั้นศาล จากกรณีดังกล่าวจุรีพรสินธุไพรให้สัมภาษณ์สื่อท้องถิ่นว่าตนเองจะต่อสู้ตามข้อเท็จจริงจนถึงที่สุด ตอนนี้ตนยังมีสิทธิของการเป็นผู้สมัครสสโดยยังไม่มีการตัดสิทธิ์ของตนสำหรับเขตเลือกตั้งที่ 8 เป็นเขตใหม่ประกอบด้วย อำเภอศรีสมเสร็จอำเภอจุลภักดิ์พิมาน อำเภอเมืองสรวงเฉพาะ2ตำบล อำเภออาสามารถเฉพาะ4ตำบลและ อำเภอทวัดบุรีเฉพาะ3ตำบล พรรคเพื่อไทยส่งผู้สมัครหน้าใหม่คือชญาภาสินธุไพรลูกสาวคนเล็กของนิสิตสินธุไพรลงปักธงแลนสไลด์ การเมืองไม่มีพี่น้องเลือกตั้ง 2566 จุรีพรจับมือน้องชายวิเชียรชนินสวมเสื้อไทยสร้างไทยวางเดิมพัน2เขตเฉพาะเขต 8 เธอลงสนามชนหลานสาวชญาภา ถ้ายังจำกันได้จุรีพรสินธุไพรลงหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดด้วยลีลาใจถึงพึ่งได้ แม้จะพ่ายแต่ก็ได้มา 26,565 คะแนน เป็นทุนเดินงานการเมืองต่อไป ตอนแรกจุรีพรพาลูกชาย ธนชัยสินธุไพรออกพบปะชาวบ้าน เตรียมลงสมัครสสร้อยเอ็ดในสีเสื้อพรรคพลังประชารัฐ แต่ช่วงเดือนมีนาคมนี้ จุรีพรเปลี่ยนใจเข้าร่วมงานกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เมื่อใกล้วันรับสมัครสสจุรีพร ตัดสินใจขอลงสนามเขต 8 ส่วนธนชัยลูกชาย ลงสมัครสสเขต 6 อำเภอสุวรรณภูมิ โดยมีวิเชียรชนินเป็นพี่เลี้ยง ถึงตอนนี้ตระกูลสินธุไพรได้แยกออกเป็นสองสายชัดเจนคือ จุรีพรและวิเชียรชนิน พรรคไทยสร้างไทยกับจิราพรและชยาภาพรรคเพื่อไทย โดยมีบิดาคือนิสิตสินธุไพรเป็นกุนซือใหญ่ กรณีสื่อเล่นข่าวกกต.แจกใบแดงจุรีพร ดูเหมือนอดีตแกนนำแดงพัทยาจะปักใจว่าเป็นฝีมือคนร่วมสายโลหิตเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งการเมือง ส่วนพี่น้องสินธุไพรน้ำจิราพรและเบียร์ชยาภา เป็นดาวเด่นของค่ายทักษิณจึงได้โอกาสลงสมัครสสร้อยเอ็ดพร้อมกัน จิราพรยังสมัครสสร้อยเอ็ดเขต 5 ที่มั่นการเมืองของนิสิตและเอ็มออนสินธุไพรหลังมีข่าวกกต.แจกใบแดงจุรีพร สาวน้ำก็โพสต์เฟซบุ๊กว่า คนที่ถูกกกต.ฟันใบแดงไม่ใช่น้ำ น้ำชื่อจิราพรสินธุไพรอยู่เพื่อไทยไม่เคยย้ายพรรคและไม่เคยลงนายกอบจ.ค่ะ ย้อนไปช่วงเลือกตั้งนายกอบจ.ร้อยเอ็ดจุรีพรใช้กลยุทธ์ขายความเป็นคนในตระกูลสินธุไพรทำให้มีเสียงตอบรับดีดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงส่งเอ็มออนภรรยานิสิตและลูกสาวเบียร์ชยาภาเดินสายขึ้นเวทีประกาศว่าสินธุไพรของแท้ต้องอยู่เพื่อไทย การหาเสียงโค้งสุดท้ายชยาภาได้ทุ่มเทช่วยเสกสิทธิ์ไวยนิยมจนได้รับเลือกเป็นนายกอบจ.ร้อยเอ็ดและพรรคเพื่อไทยก็ตอบแทนเธอให้ลงสมัครสสร้อยเอ็ดเขต 8 ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ